สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คุณแม่ FC ผู้ใหญ่ใจบุญที่เมตตาช้างทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ปู่ทองเหลือก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับภูมิลำเนาของเจ้าของนะครับ เป็นไทยแล้วนะครับ หลังจากผ่อนส่งมา 7 เดือนนะครับ ก็ผ่อนส่งเป็นไทยแล้วนะครับ ก็จะนำช้างกลับบ้านนะครับ พรุ่งนี้ก็เซ็นประคำนี้ก็ขอบคุณฟานจอยนะครับ สามสาวดาวซิ่ง หรือคุณแม่ FC ที่มอบกระท่อมให้กับปู่ทองเหลือนะครับ
รถมา
ปู่ทองเหลือก็จะนำไปนอนเฝ้าปู่ทองเหลือที่บ้านนะครับ หลังบ้าน แล้วก็ขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่มอบเครื่องบดอ้อยให้กับปู่ทองเหลือนะครับ นี่ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับ 10 ล้อก็นอนรอแล้วครับ จอดรอแล้วครับ จอดรอแล้วเรามาดูกันนะครับ กลับบ้านนะครับ 10 ล้อจอดรอนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 30 โลนี่แหละครับ โอ้ ไม่ อาจจะไม่ถึง 25 โลครับ 25 หรือ 27 โลเนี่ยครับ ตั้งแต่รับปู่ทองเหลือมาก็ยังไม่เคยกลับบ้านเลยครับ นี่ก็จะพาเขากลับบ้านครับ ขอบคุณนะครับ สามสาวดาวซิ่งฟานจ่อยนะครับ ที่ให้ที่พักพาอาศัยแล้วก็คุณดอกเตอร์ชัยนันท์นะครับ ที่ให้ความช่วยเหลือปู่ทองเหลือมาตลอด แล้วก็คุณอิมนะครับ และก็ทุกท่านที่เมตตาปู่ทองเหลือนะครับ ที่เมตตาปู่ทองเหลือนะครับ เนี่ย ควบ ควบไป ควบไป ไป เข้าไป ควบไป ไป เอา ไม่ขึ้นนะครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวครับ เอา กันเลย เอานี่ก็ เอานี่ก็ เร็ว มา
ยก ยก ไป ขึ้น เฮ้ย ไป ยก ยก ขึ้น ยก ยก ตีบ่ มา มา คือโทรศัพท์นี่ ถ่ายไปด้วย
ถอย ถอย ถอยยาว ถอย เจ็ด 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 โอ้ มา มา มา
เฮ้ย
ปิดท้าย ปิดท้ายละ
ท้ายคือ
พอเลย โอ้ เดินหน้าไปนิดนึง โอ้ โอ้ ครับ ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว เอา ขึ้นแล้วนะครับ ปู่ทองเหลือนะครับ นี่นะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ลืมด้วย เอาเครื่องบดมา เครื่องบด เดี๋ยวเราก็เส้น เบียร์ เบียร์มีขวด เบียร์ช้างมีขวดก็ลังขวดกิด แล้วก็น้ำส้ม ครับ ขอจบแค่นี้นะครับ